แล้วถ้าคุณมีเงินคุณจะขี้เกียจอยู่บ้านเฉยๆ หรือคุณจะลุกขึ้นมาทำประโยชน์อะไรบ้าง ถ้ามีเงินแล้วคุณจะนอนไม่ทำงานไม่ทำกิจการอะไร ซึ่งด้วยสามัญสำนึกคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเงินมันจะหมด ถูกต้องไหม แต่เพียงแค่คุณมองดูตัวเองในเวอร์ชั่นที่มีเงินสองล้าน ถ้าคุณไม่สามารถมองตัวเองมองเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มีเงินสองล้าน แล้วไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ นั่นมันบ่งบอกว่าคุณไม่ได้คู่ควร เหมือนที่ผ่านมาคุณก็ไม่ได้คู่ควร โอเคไหม เพราะฉะนั้นคำที่คำโบราณคำตามหนังสือที่เขาบอกว่าฉัน เอ่อ คุณต้องรู้สึกว่าคุณคู่ควรน่ะ มันคือคำที่ถูกต้อง แต่ในการที่เราไปฟังคอนเทนต์ต่างๆ แล้วเราพยายามจะมาพูดกับตัวเองว่าฉันคู่ควร ฉันคู่ควรกับเงิน ฉันคู่ควรกับการถูกยอมรับ ฉันคู่ควรกับการถูกรัก มันไม่ใช่ครับ มันต้องเข้าใจในระดับลึกที่ผมกำลังอธิบายตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่มีสองล้าน วันนี้ใครที่นั่งฟังผมอยู่เนี่ย ลองพิมพ์มาให้ผมสักนิดสิ ตัวคุณในเวอร์ชั่นที่มีเงินสองล้าน คุณจะทำอะไรบ้าง ที่คุณไม่เคยทำ ที่คุณ